โอ้โหนี่แดดแรงๆ หาเลือกตีจุดที่มันเป็นร่มก่อนครับ กบยาง S วัน นะครับผม นี่ ซัดเข้าไปเต็มคำอีกแล้ว โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ใช้ได้ผลดีมากๆเลยครับกบยาง S วัน นะฮะ โอ้โห ช่อนข้างทาง ใส่พอได้อยู่ครับ ไม่กี่ไม้รู้เรื่อง กบยาง S วัน นะครับผมนี่ เข้าไปเต็มคำผ่านไซส์พอได้ครับผม หมายข้างทางครับไซส์ก็จะประมาณนี้ ก็ ตรงนี้มันเป็นหน้าท่อนะ หน้าท่อ แล้วมันก็เป็นร่มด้วยช่วงนี้แดดแรงๆ หาเลือกตีจุดที่มันเป็นร่มก่อนครับ หน้าท่อยิ่งสำคัญเลย โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะฮะ กบยาง S วัน ครับผม โอเคครับ เรียบร้อยดีครับ ซ้ำซ้ำ เดี๋ยวมีเพีย เอาโดนอีก สวยด้วยตรงนี้ ไซส์สวยกว่าเดิมครับ โอ้ยอ้วนตับเลย ซัดไปไม้เดียวครับ โอ้ สุดยอด ตรงนี้มันเป็นหน้าท่อแล้วมันเป็นร่มเลยนะครับอย่างที่บอกไป ในคลิปก่อนหน้านี้ฮะ นี่ ซัดเข้าไปเต็มคำอีกแล้ว คือปลาช่อน ไซส์ไม่เล็กนะครับ ก็ตีไปไม้เดียวเลยครับก่อนหน้านี้ผมก็ เอ่อ ตี ตีแล้วได้ตัวไปแล้วแต่ตัวจะไม่ไม่ไซส์ยังไม่โตขนาดนี้นะครับตัวนี้ก็โตขึ้นมาหน่อยครับ แต่อ้วนดีมากๆเลยปลาช่อน นี่ฮะ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ใช้ได้ผลดีมากๆเลยครับกบยาง S วัน นะฮะ กับหมายล่องหลอดข้างทาง ได้เรื่องจริงครับ หาติดกล่องไว้ได้เลยครับมีจำหน่ายตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศแล้วนะฮะ ลองถามดูครับ ไม่มีก็ทักมาหาผมก็ได้ครับเฟซนัทโคราชานะครับผม โอเคครับผม กบยาง S วัน เรียบร้อยดีครับแต้มสองแล้วไหมไม้ตรงนี้ โอเคครับ